ก็ไม่ได้ทุกข์ไม่ได้สุขก็ยังเฉยๆอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าบุคคลนี้เขาเห็นแต่เขาบอกว่าเห็นแต่ทุกข์อย่างเดียวเลยครับ หลังจากดูอนาปาครับ
เขาเห็นความจริง ตัวครูบาเองหายใจเข้าก็ทุกข์หายใจออกก็ทุกข์ ครูบาไม่เคยเห็นความสุขเลยแม้แต่น้อย นะ ไม่มีความสุขแม้แต่น้อย นะ มีแต่ความเป็นอิสระจากทุกข์เท่านั้น ไอ้ที่เราเรียกว่าความสุขคือทุกข์มันลดลงเท่านั้นเอง ที่เรากล่าวว่าความสุขความสุขกันนั้นคือทุกข์มันลดลง กูเห็นครูบาเห็นสุขกับทุกข์นี่เป็นสิ่งเดียวกันเลยนะ เป็นสิ่งเดียวกันเลยไม่ต่างกัน เนี่ย มันเหมือนกับ ไม้แท่งนี้ นะ มันคือแท่งเดียวกัน แต่ด้านนี้ใหญ่กว่าด้านนี้จะเล็กกว่าแค่นั้นเอง หากเปรียบเหมือนสุขและทุกข์ แต่มันก็คือไม้แท่งเดียวกัน นะเพียงแค่มาถึงจุดจุดนี้อ่ะตรงนี้เป็นสมดุลระหว่าง ใหญ่กับเล็กที่พอดีอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนี่ก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนี่ก็เล็กลงเล็กลงเล็กลงเหมือนเหมือนอุณหภูมิน่ะ ตั้งแต่สิบยันลบสิบแล้วก็มีศูนย์ เป็นสมดุลของนั้น เนี่ยพอไปถึงศูนย์เราก็เข้าใจว่า อ่าไม่สุขไม่ทุกข์ พอลบหนึ่งก็เริ่มทุกข์แล้ว พอถึงลบสิบก็ลบทุกข์มาก พอเริ่มบวกหนึ่ง ก็มีความสุขแล้วพอบวกสิบก็มีความสุขมาก จริงๆไอ้ไอ้ ไอ้สุขทุกข์ที่เราเข้าใจกันเนี่ย ครูบาไม่ได้เห็นมันเป็นความสุขเลยมันเพียงเพียงแค่สภาวะที่มันลดลงและเพิ่มขึ้น มีอย่างเดียวคือความเป็นอิสระ ออกจากสภาวะ ไอ้ไอ้สุขและทุกข์เนี่ย นะแม้แต่มันจะลบสิบก็ตาม นะ ต่อให้มันลบสิบ นะแต่ จิตวิญญาณที่มันขาดออกจากทุกข์เนี่ย มันก็เป็นเพียงแค่สภาวะปรากฏเท่านั้นเอง ไม่มีใครทุกข์ นะ มันจะมีแต่ทุกข์นะมีแต่ทุกข์ถ้าจะพูดนะ พูดในนัยยะนั้นเฉย หายใจเข้าก็ทุกข์หายใจออกก็ทุกข์ <laughs> ทุกข์บางทีมาคิดไปเรื่อยมัน นะเพราะมันยังไม่เข้าใจมันจึงทุกข์ นะเพราะมันยังไม่เข้าใจมันจึงทุกข์ เรียกว่าอวิชชาความไม่รู้จัก ความไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร มันเลยทุกข์ นะ พอมันเกิดรู้ความจริงเท่านั้นแหละมันเรียกว่าวิชา นะรู้ มันนี้มันพูดยากนะ นะแต่เรียกว่าเป็นอิสระมากกว่ากูว่าไม่เรียกว่าความสุข